ส่วนเหตุการณ์เครนถล่มที่ถนนพระราม 2นะครับไม่น่าเชื่อนะครับวันนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ซ้ำนะครับในพื้นที่เป็นการไหม้ซากรถกระบะที่ถูกทับจากซากเครนก่อสร้างทางยกระดับถนนพระราม 2นะครับที่ถล่มลงมาก่อนหน้านี้เบื้องต้นนะครับไม่พบผู้บาดเจ็บแต่วันนี้สื่อมวลชนนะครับก็ไปถามเหตุการณ์นี้กับทางท่านนายกนะครับแล้วก็หลังจากที่ท่านนายกทราบข่าวท่านถึงกับใช้คำว่า อีกแล้วเหรอ
ค่ะ
แล้วก็ท่านนายกนะครับย้ำว่าจะมีการยกเลิกสัญญาแน่นอนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายซ้ำขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูสรุปภาพรวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 11 นาฬิกาที่ผ่านมา โดยทางนายปิยพงศ์จิวัฒนกุลไพศาลอธิบดีกรมทางหลวงชี้แจงเหตุการณ์นี้นะครับว่าการจัดการพื้นที่โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์หมายเลข 82 หรือ M82 สายบางขุนเทียนเอกชัยบ้านแพ้วที่เกิดเหตุการณ์โครงสร้างเหล็กสำหรับติดตั้งสะพานทรุดตัวลงมาที่ถนนพระราม 2โดยทางกรมทางหลวงร่วมกับวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และบริษัทผู้รับจ้างมีการจัดตั้งทีมปฏิบัติงานเฉพาะกิจเพื่อบริหารจัดการหรือย้ายโครงสร้างเหล็กและชิ้นส่วนต่างๆล่าสุดวันนี้ได้มีการระดมเครื่องจักรหนักเข้าไปดำเนินการและแยกตัดโครงสร้างเหล็กส่วนหลักลงสู่พื้นดินส่วนนี้เสร็จทั้งหมดแล้วนะครับพร้อมกับแบ่งชุดปฏิบัติงานออกเป็น2ชุดเพื่อเร่งตัดย่อยชิ้นส่วนเหล็กด้านล่างให้มีขนาดที่เหมาะสมต่อการขนย้ายออกจากพื้นที่แล้วก็ที่ผ่านมาได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทางตำรวจทางหลวงและหน่วยงานในพื้นที่ในการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรอย่างต่อเนื่องนะครับแต่อุบัติเหตุเกิดขึ้นระหว่างการตัดเหล็กเนื่องจากว่ามีการใช้แก๊ส
ใช่ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่มีเพลิงไหม้เกิดขึ้นมาก็มาจากประกายไฟจากแก๊สที่ใช้ตัดโลหะมันไปโดนกับคราบน้ำมันแล้วก็ไปโดนกับวัสดุที่ติดไฟในที่เกิดเหตุค่ะโดยทางทีมกู้ภัยประจำหน้างานเร่งใช้ถังดับเพลิงจำนวน4ถังเข้าระงับเหตุเบื้องต้นก่อนที่ทีมดับเพลิงจะเข้าระงับเหตุและสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้เวลาช่วงประมาณ
ครับ
11:30 น.ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่พบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ แต่เพื่อเป็นการป้องกันเหตุเกิดซ้ำมีการป้องกันโดยการฉีดพรมน้ำโดยรอบจุดเสี่ยงเพื่อป้องกันการเกิดประกายไฟระหว่างทำงานตัดยอดโครงเหล็กแล้ว ส่วนทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพอท่านนายกทราบข่าวจากผู้สื่อข่าวที่มาสอบถามเรื่องนี้นะคะ ท่านนายกก็แสดงสีหน้าค่อนข้างตกใจอะค่ะแบบนี้เลย
ครับ เป็นภาพจังหวะนี้นะครับแล้วก็หันไปถามทางท่านพิพัฒน์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะถามว่าอีกแล้วหรือ
ครับ
แล้วก็ย้ำบอกว่าเจ้าของโครงการ ก็คืออิตาเลียนไทยเนี่ยแหละ
ครับ
จะต้องมาดูแลในฐานะรัฐบาลก็ต้องดำเนินการทางปกครองด้วยโดยจะมีการยกเลิกสัญญากับผู้รับเหมานะคะ ส่วนเหตุไฟไหม้ซ้ำในพื้นที่เกิดเหตุ หลายคนก็ตั้งข้อสันนิษฐานขึ้นมาว่าเป็นการพยายามทำลายหลักฐานหรือไม่อย่างไร เรื่องนี้มีคำตอบจากนายกรัฐมนตรีนะคะท่านนายกก็บอกว่าหลักฐานไม่สามารถทำลายได้ เพราะว่าหลักฐานที่ชัดเจนก็คือเครนเนี่ยมันร่วงลงมาจากข้างบนแล้ว แล้วก็เกิดความเสียหายแล้วค่ะ
อีกแล้วเหรอ เหลือเพิ่ง อ๋อเพิ่งลงมาจากที่ประชุมครม.เดี๋ยวเขาคงรายงานเข้ามาถ้ามีจริงนะ เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีคมนาคมก็คงได้รับทราบ <laughs> ก็ ใน เบื้องต้นหน่วยงานที่เป็นเจ้าของโครงการเขาต้องดูแล
ทีนี้มาดูในส่วนของการช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิต ทางกรมทางหลวงได้มีการสรุปยอดเงินช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้นนะครับย้ำว่านี่เป็นวงเงินเบื้องต้นจำนวนทั้งสิ้น 1,705,000 บาทต่อรายนะครับก็จะแบ่งเป็นเงินสงเคราะห์พระราชทาน และรับศพผู้เสียชีวิตในไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์จำนวน 20,000 บาทค่าเสียหายเบื้องต้น 35,000 บาทค่าสินไหมทดแทน 500,000 บาทตามพรบรถยนต์นะครับแล้วก็จะมีเงินชดเชยเยียวยาจากทางบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์อีก 1,150,000 บาท แล้วก็เงินก้อนนี้นะครับยังไม่รวมเงินช่วยเหลือเยียวยาจากแหล่งเงินอื่นด้วยยกตัวอย่างอย่างเช่นสิทธิประโยชน์กรณีเงินบำนาญบำเหน็จชราภาพของเงินกองทุนประกันสังคมเงินช่วยเหลือตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายของทางกระทรวงยุติธรรมเงินกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยเป็นระเบียบของสำนักนายกนะครับอันนี้ก็จะเป็นเงินเพิ่มเติมจากตัวเลขที่ตั้งไว้ก่อนหน้านี้ครับ